เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผมนี่ก็เกม Sausage Man อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งเราอัดไปแล้วคลิปหนึ่งนะแต่วันนี้ผมอยากเล่นอีกครั้งหนึงนะไม่รู้เป็นไงนะโอเคผมเดี๋ยวไปครบกันเลยครับผมมาดูเลยพร้อมเลยครับ พร้อมเลยนะครับผมโอเคมาดูกันเลยครับ ก็รอกำลังรอแมตช์นั่นเองนะครับผม ก็กำลังรอนี่นะครับผมนะ ก็ ก็ถ้าใครอยากดูผมเล่นเกมด้วยตรง ก็มันมีอะไรนะครับในเพจโตไทยนั่นเองครับถ้ามีถ้ามีเสียงแจ้งเตือนต้องขออภัยนะครับผมนะ ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนนะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนั่นเองนะครับผมถ้ามีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ก็คือแบบว่า ก่อนเพราะว่าผมใส่หูฟังดีกว่ารอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมผมใส่หูฟังนะครับผมนะ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอใส่ขอขอเวลาใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคกำลังจะใส่นะครับ เชียบขอใส่หูฟังได้นะครับผมโอเคใส่แล้วมันน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ก็มาแล้วนะครับก็ เออ กำลังรอนั่นเองนะครับผมนะ ก็ ท่านผู้ชมนะครับกำลังมานะครับ มาอยู่ไหน กำลังมานั่นเองนะครับผมนะนั่นคือทีมของผมนะครับผมทีมของผมนั่นเองนะครับผมนะ ก็ โอเค เดี๋ยวลองเล่นคลิปนี้พร้อมกันเลยครับผมดูกันเลยครับเราก็อยาก คือคือผมจะกะจะเล่นเออเทอร์โบดิชเมาส์แต่มันเข้าไปแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ใครบอกให้ฉันกระโดดตรงนี้ฉันไม่อยากกระโดดจะกระโดดตรงนี้ไม่อยากจะอยากจะกระโดดตรงนี้ เดี๋ยวดูโดดตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะได้เสียงก็อื่นต้องขออภัยนะครับผม แล้วก็กระโดดลงมานะครับผมกระโดดลงมานะครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็รอนะครับผมนะก็ ก็กระโดดมาตรงนี้นะครับผม ก็กระโดดลงมานะครับผมลงมานะครับผมลงมานะครับ ก็กำลังจะมาตรงนี้นะตรงนี้นะผมก็ ก็โอ้โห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  โอ้ครับผมก็ เอ้ยเรามาเก็บของนี่ไหม นั่นนั่นมันนั่นมันปืนของเรา ดูดิเพื่อนมาแย่งเราเก็บของดูดิ อ่ะหลังนี้ก็ได้ นี่ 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 ผมว่าผมเอาปืนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนพับจีจริงๆนะ คือ ก็โดดข้ามมาเลยนะครับผม ก็ตรงนี้นะผมตรงนี้นะผม ไม่เอา ครับ ไม่ต้องเป็นอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับ ผม นะ นะครับผมนะ ก็ตรงนี้ ก็เล่นเกมของเราไปตามปกตินะครับ จุ๊บ นี่ เนี่ยกระโดดแล้วแบบว่า นี่ไง นั่นเพื่อนเราใช่ปะ เออ ก็ไปหาคนอื่นดีกว่านะครับ ถึงผู้ชม ก็ มันจะมันจะมันจะมีคนมายิงเรานะครับผม มายิงเรานะครับผมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะผมตรงนี้นะผม ก็ เออท่านผู้ชมนะครับผมก็กระโดดมาตรงนี้นะผมตรงนี้นะครับผม ก็ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็ เออเก็บกระเป๋าหน่อยก็ดีนะครับ ไม่กระเป๋าอันเดียวกันแหละนะครับ ท่าน ผู้ชมครับ นี่ นี่ เออคนมายิงเรา อะไรเจอแล้วเจอแล้ว นี่ นี่นี่ ให้ให้ให้มันรู้ไป นี่ตาย นี่นะครับผมนะแล้วก็อันนี้นะครับผม แล้วก็เรามาดูกันเลยนะครับผมนะ ก็ดูตรงนี้ก่อนนะดีนะครับผม ก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เอาปืนนี้ดีกว่านะครับ อืมมาแป๊บหนึ่ง มาตรงนี้ก่อน ว่ามีคนมายิงใช่คนคนเขาใช่คนมายิงเราเปล่า มาดิ เออคือเพื่อนเราแหละครับท่านผู้ชมครับ ก็ เพื่อนเราเราไปดิ เราไปดิเพื่อน เพื่อนเราไปดิ อืม เออมันจะใช้ได้น้อยมากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้มันเปลี่ยนจากคนเป็นไส้กรอกนะครับพีเกมนี้ ไส้กรอก ซี พี นี่ อ๋อ ก็ปืนคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ปืนอะไรให้แลกเปลี่ยนหน่อยได้ไหม นี่ sniper เนี่ยปืนนี้มาเลยนะครับ คนยิงเราหรือว่าอะไรนะเจอแล้ว นี่ มีปืนหล่นลงมานะครับ นี่ นี่ นี่ครับ แล้วเราขึ้นไปข้างบนได้ไงเนาะตรงนั้นมันขึ้นไปได้ไงอะ ก็งงนะ นี่ นี่ ตรงนี้มีอะไรบ้าง นี่ เปลี่ยนเป็นหมวกนี้นะครับผม หมวกนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ ก็ โอ้ ปืนก็เจ๋ง ปืนปืนก็เจ๋งอยู่เหมือนกันเนาะ อืม เหมือนเจ๋งเลย รูปทรงมันแค่เท่นะครับผมนะ ก็ ไม่รู้นะครับว่า มันจะมีอ้อเจอแล้ว จริงๆไม่เกี่ยวแล้วก็ตายเลยคืออะไรกันครับเนี่ย ไปแล้ว นี่ นี่นะครับผมนะ วิ่งมาเลยนะครับผม นี่ครับก็ ลงไปชึบ เอาตกน้ำ นี่ เป็นไงเป็นไงว่าสามารถว่ายน้ำได้นะครับผมจะไปขึ้นตรงนู้นนะครับผม ขึ้นตรงนี้นะครับผม โอ้โอ้โอ้ นี่ ตรงนี้เมื่อกี้ผมกระโดดลงน้ำนะครับไม่รู้ทำไมนะ ก็ อืมก็มีคนตายเหมือนกันนะครับเดี๋ยว นี่ครับ แล้วโอ้โห ครับว่าอ๋อนี่ไงเจออีกแล้ว นี่ไปเดี๋ยวก็แพ้แล้วนะครับผมนะ แพ้ เราก็ มันมาที่เสียงคนยิงนะครับ นี่ ไปแล้ว ไปขับรถดีกว่านะครับ อืมมันคืออะไรไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็มาขับรถตรงนี้กันดีกว่านะครับ ขับรถนะครับ ขับรถ นี่อย่างเร็วครับ อย่างเร็ว นี่ครับขับรถไปตรงนู้นนะครับ นี่ครับขับรถ โอ้ยประมาณมีคนจะมา ยิงเรานะ ไม่น่ามี ผมคิดไปเองหรือเปล่าแล้วรถหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ขับต่อนะครับ ขับต่อ นี่ครับ รถมันสามารถพุ่งในน้ำได้หรือไม่ ลงครับก็เลยครับผม เป็นไรปะ ก็รถติดเห็นไหม ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมนะ ก็ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ นี่บินได้ครับ บินได้ บินได้เนี่ย บินได้ โอ้โห อย่างนี้ คิดดูดิ รู้ว่ามันแล้วเราเราจะบินข้ามน้ำไปได้ไหมครับ โอ้โห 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 ก็ นี่ ก็มาตรงนี้ โอ้โห แม่น โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดรับกดเฟซครับผม แต่วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย